สวัสดีครับ เดี๋ยวอีกไม่กี่วันตู้ใหม่ กับอีเวนต์ใหม่ก็จะมาแล้วนะ นอกจากตู้ black dwarf แล้วนะครับ ก็มีตัวใหม่อีกตัวนะเป็นตัว5ดาว ก็คือเป็น rate up ตู้คู่กับ black dwarf เลยครับ นั่นก็คือน้อง kanjira นะ น้อง kanjira ก็ถือว่าเป็นตัว damage ตัวหนึ่งนะ คือตัว skill ของน้องอ่ะเป็น skill เป้าเดียวหมดเลยทั้ง2ตัวยกเว้น skill ulti นะที่เป็น skill หมู่ แล้วก็น้องมีพิษด้วยเอาไว้ใส่ทีมพิษก็ได้ หรือใส่ทีมสายคีก็ได้นะครับ ไปได้ทั้ง2ทีมเลยนะครับ ก็คือถ้าใครเล่นพิษอ่ะก็น่าจะปั่นไว้นะ จะได้ครบ trio เลย3ตัวครับ ตัวพิษ3ตัวครบแก๊ง3ตัวเลยนะ ทั้ง sotheby jessica แล้วก็น้อง kanjira นะ เอาละเดี๋ยวเรามา preview skill กันนะว่าน้องตัว kanjira เนี่ย มี skill อะไรกันบ้างแล้วก็ทำงานยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ มาเริ่มที่ skill ulti ก่อนนะ Song of Wandering นะครับโจมตีโดนทุกตัวนะทำ damage 300%นะครับ เป็น damage ประเภท mental นะครับ แล้วก็ถ้าเราใช้ ulti เนี้ยจะเพิ่มความแรง ulti 10%นะครับ และถ้าอยู่ในสถานะ Aged Fortune ก็จะเพิ่มความแรง ultimate อีก 15%ตามความที่ผมเข้าใจนะ ถ้าเรามี buff Aged Fortune เนี่ย ultimate เราก็จะขึ้นเป็น 25%นะครับ ประมาณนี้นะ ต่อไป skill โจมตีที่1นะเฮปันจินะครับ เป็น skill พิษนะทำ damage 1เป้านะ 150 mental damage นะครับที่ดาวแรกนะครับทำให้ติดสถานะ poision คือติดพิษ2รอบนะครับ และถ้าตัวผู้ร่ายก็คือหรือน้อง kanjira เนี่ย อยู่ในสถานะ Emerald Fortune นะครับ จะเพิ่ม stack พิษอีก1ขั้นนะครับ สมมุติว่า skill นี้ติดพิษ2 stack แล้วถ้าเรามี buff Emerald Fortune เนี่ยเราจะเพิ่ม stack อีก1ก็คือเป็น3ครับ ประมาณนี้นะ2ดาวก็ความแรงเป็น 250%นะครับตัว skill damage นะ3ดาวก็ 450%ครับ เรามาดู skill ที่2กันนะ skill O Divination นะครับ อันนี้เป็น skill เป้าเดียวเช่นกัน 1 เป้านะครับทำ damage 200% mental นะครับ และถ้าผู้ร่ายหรือน้อง kanjira เนี่ย อยู่ในสถานะ Pearl Fortune นะครับ จะเพิ่ม stack ของ Confusion อีก 1 อธิบาย Confusion อีกครั้งนะครับ เป็น debuff ลด cri resist นะครับ มีโอกาสตีติด cri ได้ง่ายขึ้นไอ้ตัว cri resist หมายถึงว่ามันต้านโอกาสการติด cri ไงครับ ยิ่งมีน้อยเราก็ติด cri ได้มากยิ่งขึ้นประมาณนี้นะ Pearl Fortune เนี่ย ก็คือเพิ่ม addition stack อย่างเช่น ผมมี buff นี้ใช่ไหมครับ เราใช้ skill นี้1ครั้งไอ้ stack confusion ก็เป็น2เลย ก็ลบ cri resist ไป 50% เลยนะครับ ถือว่าเยอะมากๆนะครับ ต่อไปเราดู Insight กันนะ Season Wanderer นะครับ Insight ที่1นะ เมื่อเริ่มรอบเราจะได้1 Divination อ่ะไอ้1 buff ใน3อย่างเนี้ย ก็คือไอ้ buff พวกเนี้ยมันเอาไว้เสริม skill ต่างๆ ทั้ง skill โจมตีที่1 skill โจมตีที่2 แล้วก็ ultimate ครับ ตามที่ผมเข้าใจนะ จะได้แค่1 buff ใน3อันนี้นะ ผมคิดว่ามันจะไม่ได้ทีเดียว3อันเลย ก็คือเหมือนสุ่มละมั้งผมว่าสุ่มมันได้3อันเนี้ยระหว่าง Emerald Fortune Pearl Fortune หรือ Aged Fortune นะ แล้วก็ไอ้ buff เนี้ยไม่สามารถลบล้างได้นะ ต่อไป insight ที่2นะครับ ได้รับ damage ลดลงไปเปอร์เซ็นต์นะครับ เมื่อเข้าสู่การต่อสู้ อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะ ต่อไป insight ที่3นะครับ เมื่อโจมตีเป้าหมายที่มีสถานะ Negative Status ตัว ulti เพิ่มจะเพิ่มความแรง ulti อีก 10%นะครับสำหรับน้อง kanjira คนเดียวนะ เรามาดู portrait กันนะ P1 Emerald Fortune เนี่ยจะเสริม buff เฮปันจิไอ skill งูพิษอะครับ จะเพิ่มรอบพิษอีกหนึ่งรอบนะครับ ต่อไป P2 นะ O Divination ก็คือเพิ่ม effect damage นะ1ดาวเป็น220 2ดาวเป็น330และ3ดาวเป็น550นะครับ ต่อไป P3 นะครับ เมื่ออยู่ในสถานะ Aged Fortune เมื่อได้ skill ulti แล้วไอความแรง ulti จะบวกอีกไป 15% นะครับ ผมอันนี้ผมยอมรับผมงงว่ะ บวก 15% ก็คือบวกเพิ่มอีก 15% ตรงๆเลยก็คือเป็น 30 ใช่ไหม อันนี้ผมไป confirm นะ เพราะว่าตัวก่อนจะมี P อ่ะ ถ้ามี buff เนี้ย มันเพิ่ม addition แล้วไง มันเพิ่ม damage ultimate อีก 15%อยู่แล้ว ถ้ามี P เนี้ยก็คือเพิ่มอีก 15% เป็น 30% อันเนี้ยผมไม่แน่ใจนะว่าใช่ไหม อันนี้ขออภัยด้วยครับ ไม่แน่ใจจริงๆ ต่อไป P4 นะครับ ให้ปันจิ skill งูพิษนะครับ เพิ่ม damage นะ 1 ดาว 170 2 ดาว 280 แล้วก็ 3 ดาว 500%นะครับ ต่อไป P5 นะครับ skill ulti เพิ่ม damage เป็น 350 mental damage นะครับ สรุปนะครับ ถ้าใครมีตัว damage เยอะๆอยู่แล้ว ก็น้อง kanjira ก็ไม่ต้องปั้นหรอกครับ คือ kanjira เนี่ย มันเป็นตัวที่แบบยังไงอะเป็นตัว damage ที่ไม่ได้มีจุดเด่นอะไรมากมายนะ เหมือนเอาไว้เล่นกับทีมพิษนะครับ เอาจริงไม่ต้องเล่นกับทีมพิษหรอกเล่นทีมอะไรก็ได้ที่มีเล่นเกี่ยวกับค่าคีอะเพราะว่าน้อง kanjira เนี่ยมันมีความได้เปรียบอยู่หนึ่งอย่างนะ ที่ตัวอื่นจะไม่มีนะ ก็คือในการไล่ stack confusion ได้ถึง2 stack เลยในการไล่ครั้งเดียว ก็คือมี Pearl Fortune นะ โดยปกติแล้ว Confusion เนี่ยนะตอนนี้นะยังไม่มีตัวไหนที่แบบไล่ skill แค่ครั้งเดียวแล้วได้มากกว่า1 stack เลยครับ เต็มที่มี Tooth Fairy ที่1ดาวจะได้ debuff Confusion เลยอันเนี้ยน้อง kanjira เนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวที่2นะแต่ต้องมี buff นี่นะ Pearl Fortune นะครับ ถึงจะมี Addition Stack ก็คือเพิ่ม Stack Confusion เป็น 2 ภายในการโจมตีแค่ครั้งเดียวนะ ก็สรุปอีกครั้งนะครับ ใครมีตัว damage อย่างน้องชาลี 5 ดาว หรือตัว damage 6 ดาวอยู่แล้วก็ยังไม่จำเป็นต้องปั้นนะครับไม่ต้องปั้นก็ได้ครับ อันนี้ไม่นับเรื่องอวยเรื่องอะไรนะเอาแบบเน้นการใช้งานอย่างเงี้ยโอเคครับสวัสดีก็สวัสดีครับ